อายุต้นกาแฟตอนนี้สองปีครึ่งค่ะ อันนี้โดนเล้งจัดผลอ่อนแล้วค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือผลอ่อนค่ะ
นี่ลิงเขากักตัวเดี๋ยวเราอะ
แต่ว่าถ้าเหมือนเดือนธันวาอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นช่วงเทศกาลนะคะ ถ้าช่วงไหนที่มันเป็นเทศกาลอย่างเงี้ยค่ะผลิตภัณฑ์กาแฟของเรา
ที่เขาจองแล้วนะคะรายนี้
โดยน้อโดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ มาปรับใช้ในการปลูกพืชผสมผสานในสวนนะคะ
ด้วยด้วยความที่พี่นิดมีความรู้สึกว่าท่านจะให้กับชาวบ้านของเราทุกคนนะคะ เราก็แค่คิดให้ได้ว่า ท่านให้เรามาในส่วนนั้นแล้วเราก็เอาท่าน แบบอย่างจากหลาย ๆ ที่อะค่ะ เรานำมาปรับใช้ในพื้นที่ของเรา เพื่อจะมีการต่อยอดขึ้นไปเรื่อย ๆ ให้ชาวบ้านได้มีรายได้จากวัตถุดิบที่เรามีอยู่ในชุมชน โดยที่ไม่ต้องสรรหามาจากข้างนอก ลดลดต้นทุนที่มันเป็นต้นทุนจาก ข้างนอกอะค่ะ
จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป